ราศีที่จะโชคดีกับเขาบ้าง ต้อนรับเดือนมีนาคม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo Tarot จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีเมษ ราศีมีน ราศีเมถุน ราศีธนู ราศีพฤษภ และ ราศีกรกฎครับ ลุ้นกันมาตั้งนาน ว้าวุ่นกันมาหลายรอบ เดือนนี้พอจะมีโชคมีลาภกับเขาบ้าง บางคนได้มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวง บางคนโชคดีในเรื่องของการงาน หรือแม้กระทั่งบางคนยังโชคดีในเรื่องของความรักอีกด้วย อาจารย์ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุข การงานรุ่งเรือง การเงินคล่องตัว ความรักดี ครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ
วอลเปเปอร์มงคลประจำวันเกิดสามารถเอาไปใช้กันได้ทุกคนเลยนะครับ